แต่ว่าจริงๆคืออย่างนี้ว่า ฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เราได้ไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องทั้งหลายเหล่านี้สิ่งที่เราฟังไปเนี่ยจะซึมเข้าไปในใจเรา การประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรม โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันถ้าเราท่านทั้งหลายเนี่ยฟังแล้วก็ลืม ฟังแล้วก็หลุดนี่จะเสียหายฉะนั้นต้องใส่ใจมนสิการต้องสามารถเออเอามากลั่นจนกลายเป็นหลักการดำเนินชีวิตได้จริงวันนี้พระอาจารย์ก็ไปพูดไปที่ลพบุรีมาก็เล่าให้โยมฟังบอกว่าเนี่ยในขณะที่เราทำกิจคือพระเจดีย์เนี่ยหรือกำลังประดับประดาตกแต่งที่กำลังเตรียมงานกฐินอะไรก็แล้วแต่เราทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ยถ้ามันทำแต่กิจข้างนอกแต่จิตข้างในเนี่ย ไม่ได้ ยึดโยงทำธรรมะสามัคคีให้มันเกิดขึ้นได้จริงเช่นทำศรัทธาให้เกิดขึ้นทำความเพียรให้เกิดขึ้นสติสมาธิปัญญามันไม่เกิดแต่ว่ากิจข้างนอกมันทำซะสวยงามเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จ มันได้แต่กิจข้างนอกฉะนั้นมันจะต้องทำกิจข้างนอกไปด้วยและข้างใน มันก็จะต้องได้ตัวคุณธรรมคุณสมบัติเหล่านั้นเพิ่มขึ้นด้วยไม่ใช่ทำกิจข้างนอกเสร็จแต่ข้างในมันไม่ไม่เสียแล้วแต่เนี้ยเช่นเราไปทำกิจกรรมในการทอดกฐินเสร็จเลยเสร็จออกมาอย่างดีเรียบร้อยเลยอย่างวันที่สิบแปดเนี่ยก็ไปแห่โอ้ไปชุมนุมกันไปสามัคคีกันอย่างดีแต่ใจของเราเล่าร้อนว้าวุ่นอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ธรรมะสามัคคีที่เป็นภายในคุณสมบัติคุณธรรมที่เป็นธรรมะสามัคคีเนี่ยมันต้องเต็มเปี่ยมก็เลยเล่าเรื่องพระอานนท์ถามว่าพระอานนท์เนี่ยทำกิจอย่างหนักในวันที่พระเจ้าปรินิพพานเนี่ยหนักเลยยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยพระอานนท์เนี่ยไม่ถ่ายใช่ไหมล่ะแต่ว่า ใจของพระอานนท์เนี่ยไม่ปล่อยให้บาปอกุศลธรรมทั้งหลายมันแทรกเวลาท่านทำกิจแต่ละวันแต่ละวันทั้งหลายเหล่านี้หนักมาก แต่ท่านไม่ละเลยการฟังธรรมไม่ละเลยการฟังธรรมไม่ละเลยการประพฤติธรรมนี่เป็นแบบนี้ฉะนั้นพุทธบริษัทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยฟังธรรมประพฤติธรรมต่อเนื่องแล้วกลับยิ่งมีพลังอย่างมากในการที่จะแก้ปัญหาเจอปัญหาเจออุปสรรคเนี่ยรู้สึกว่ายิ่งชาญฉลาดยิ่งรวดเร็วแล้วก็ทันต่อสถานการณ์เป็นการประพฤติธรรมที่ ทันต่อสถานการณ์อย่างคนบางคนเนี่ยเป็นคนมีทิฏฐิล็อกเช่นฉันจะเป็นของฉันแบบนี้ไงเช่นขับรถเนี่ยรถมันจะเร็วจะช้าไม่สนเนี่ยฉันก็จะขับของฉันแบบนี้มันขับตามความรู้สึกตามความความเห็นตามความเชื่อตนเองรถคันอื่นเขาจะช้า แต่ฉันจะขับเร็วก็เรื่องของฉันรถคันอื่นเขาจะขับเร็วแต่เราจะขับช้าอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ balance กับสถานการณ์จริงเหมือนกันสถานการณ์ที่ฟังธรรม เราก็ไม่อยู่ในสถานการณ์ที่ฟังธรรมแล้วกลับส่งใจไปเรื่องอื่นพอไปอยู่ในเรื่องอื่นแล้วก็ส่งใจมาเพื่ออยากจะฟังธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ทันท่วงทีต่อสถานการณ์นั้นๆมันก็เลยกลายประพฤติธรรมไม่สอดรับกับความเป็นจริงของการดำเนินชีวิตนั้นๆยิ่งทุกวันนี้แล้วเนี่ยสถานการณ์มันเร็วมันเปลี่ยนตัวมันเร็วอย่างมาก แต่บุคคลที่ประพฤติธรรม ตามความรู้สึกตามความเห็นตามความเชื่อก็ล็อกสเปคล็อกความเห็นก็กอดอยู่กับความเห็นกอดอยู่กับทิฏฐิกับทัศนคติตนเองที่ยึดติดอยู่อย่างนั้นไม่ทันท่วงทีว่าวาระนี้ควรเมตตาวาระนี้ควรกรุณาวาระนี้ควรมุทิตาวาระนี้ควรอุเบกขาวาระนี้ควรเพียรวาระนี้ควรมีความเชื่อมั่นคือคือไม่ไม่สลับให้ธรรมะที่อยู่ในใจขึ้นมาโดดเด่นเป็นประธานของกุศลธรรมทั้งหลายแต่ละขณะแต่ละขณะนั้นๆก็กลายเป็นคนปฏิบัติแบบล่องลึกแข็งทื่อมันก็เลยกลายเป็นการประพฤติธรรมไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของโลกก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่ฉันจะเป็นของฉันอย่างนี้ฉันจะอยู่อย่างนี้คุณภาพทั้งๆที่มีคุณภาพมีสมรรถภาพนี่แหละ แต่ไม่ผลักคุณธรรมออกมาหรือการประพฤติปฏิบัติให้ออกมาให้เป็นเนื้อเป็นตัวอย่างแท้จริงก็กลายเป็นว่าเป็นการประพฤติธรรมที่ที่ผิดหลักงั้นพวกเราจะต้องประพฤติธรรมที่ถูกหลักและบางทีเนี่ยอย่างคำว่าที่เคยบอกว่าพุทธบริษัทเนี่ยต้องมีศรัทธามีศีล ไม่ถือมงคลตอนตื่นข่าวคือเชื่อกรรมไม่เชื่อมงคล และไม่ถือเขตบุญนอกพุทธศาสนาไม่ถือเขตบุญนอกพุทธศาสนาก็แปลว่าเราจะไม่ยอมไปสัมพันธ์กับศาสนาอื่นและที่อื่นไงไปเข้าใจผิดที่จริงไม่ใช่คือคือดำเนินชีวิตที่ไม่ออกนอกหลักของศีลสมาธิปัญญาอย่างพวกเราเนี่ยมาให้มาฟังธรรมแต่เราก็ประพฤติผิดหลักนอก คำสอนอย่างนี้ก็เรียกถือเขตบุญนอกศาสนาพอมาฟังธรรมแทนที่จะฟังเพื่อพัฒนาเพื่อให้เกิดศรัทธาเกิดความเพียรเกิดสติและเพื่อจะพัฒนากระแสชีวิตเข้าสู่หลักของศีลสมาธิปัญญาแต่ฟังธรรมเสร็จปุ๊บ ก็ไปเชื่ออย่างหนึ่งไม่ต้องอะไรหรอก บวชสามเดือนสี่เดือนพระอาจารย์ก็เล่าไปเถอะไม่เชื่อมงคลตื่นข่าวแต่พอจะสึกไปดูหมอดูเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกถือเขตบุญนอกหลัก คำสอนไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อะไรก็แล้วแต่